มากินท่อแตก
มาแห้งเลยเก็บบางคลิป ว้าคือรถกูไม่รู้อย่างแท้เลย
เอา ไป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 หายังกิน
เฮ้ยสวัสดีครับ
สามสาม
เดี๋ยวมาแวะเด้อ หัวกระหอด
สามสามไว้ว่าอยากว่าแขก
โอ้
ทางฟ้ามีจริง
เอาละครับมื้อนี้เราอยู่ที่ตลาดพลเจริญนะฮะหาได้อยู่ในกี่เนื้อเองนะ
ครับ
ไป สวัสดีครับเคยลาวนี่เคยลาว
บ้านโพนเจริญ
เมื่อวานเรากันนอนน้ำกันโอ้ย
คือหังฮักเก่าสองคนตลาดโพนเจริญครับ
ตีลังกาสามตลบนบสามบาทอุ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง
แล้วแซ่บไปกิน ไม่กินปูมันนี่
เดี๋ยวเรามาหาแนวแซ่บๆเฮ้ยยังนี่
เอียน
โอ้นึกว่าป่าสะแงะ
กินบ่
ยังใหญ่เลยนะฮะโอ้หนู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  จี๊ดจี๊ด อู้ลมยางแรง เฮ้ยแม่งบ่
เนี่ย
เอาบ่แม่ง บ่มีคนขาย ลมพัดนะฮะพายุเข้านะฮะที่ โพนเจริญนะครับพายุเข้าเมืองปากกระดิ่ง เอาเบิ่งหาอยู่แนวกินแนวแซ่บๆไปเอ็ดกิน
เอาวะ
นะ
เอาพักวะ
เอา
โอ้อยากอยู่นี่
อันนี้อย่างนี่
เอาทิ้งใส่นี่
อันนี้อย่างนี่
เอานี่
แหนม
แหนมหยัง
แหนมป่าแหนมหมูป่าอันนั้นนะ
โอ้แหนมหมูป้าเอ๊ะ หมูป้าเด้อ เอาวะ
อาจจะเพิ่มเฮ้ย
เนี่ย
เอาทำนี่กันเลย
หมูป้า จินตลานะ
ป้าอันนี้ส้มปลาตองเอาไหมเอาส้ม
ซื้อซอยไม่เก็บบูธนะ
เท่าไหร่
10,000
เอาคิงไปใส่ไหม
เอาแม่เอาอีกไล่ๆหนึ่ง
ฮะ
ที่ปิ้นมันเห็นไหมเอาคิงใส่เอง
เป็นแล้วเนาะ
เป็นกินแล้ว
ส้มแล้วเนาะ
เออส้มพอดีกินละ
ว้า ซื้อเห็ดบูธซอยไหม
เนี่ยเอาปลาเนี่ยไปปิ้งในเครื่องที่วางปลา
ฮะ เป็นยัง
อันนี้เนี่ยเฮ็ดไอ้ สงสารแม่ปลาบูเนี่ยแต่ว่า
โอ้
ตามที่จริงแล้วเนื้อลายไปเฮ็ดไอ้เอียง
โอ้แซ่บได้ปลาบูเป็นนึ่ง
ไอ้ นั่นล่ะเอาเป็นนึ่งซีอิ๊วหรือว่านึ่งมะนาว
มันนึ่งซีอิ๊วเนี่ยแซ่บตัวนี้
โอเคมันจะปิ้งปลา
ทางพีกับปลาตัวยังใหญ่เลยฮะโอ้มีปลาตัวใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ปลาตองฮะ
คล้ายๆปลากระแยงปลากระแยงมันหนึ่ง
อันนี้ปลายังปลาขาววะเนี่ยปลา ยังไงเนี่ย
เอาโลนึงว่ะ
เอ๊ะปลายัง
เอาเพิ่มก็ได้ครับ
เอ๊ะปลายังไงเนี่ย
เพิ่มมาได้3 ตัว
เอา
แล้วทำตัวหลังเท่าไหร่เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ปลานางบ่ปลานางยักษ์บ่
ปลาตอง
ข้าวปลาข้าว
นี่
ปลาตอง
ข้าวลูกพี่ปลาข้าว
ปลาตองหูบ่ปลาตองหูบ่ปลา
ปลาข้าวบ่
ปลาขาวปลาขาว
ตอง
โอ้ปลาขาว
ไอ้ขาวนี่ละไอ้ขาว
อันนี้เดี๋ยวปลานาง
อันนี้ปลาแดง
โอ้ปลาแดง
ปลานั่งกันล่ะ
โอ้ปลานางแล้วเนาะโอ้เอา
อันนี้ปลายังนี่
ตองไก่
อันนี้
ลม
ปลาตองไก่ตองไก่
ปลายังนี่ปลาตองปลาตอง
ตองอันนี้ปลาโคก
นี่ปลาตอง
โอ้ปลาคบเนาะอันนี้เนาะโอ้บ่แม่นปลาแดงบ่แม่นปลานั่งปลาคบปลาขาวอันนี้
ปลาคบปลาคบ ปลาคบเนาะ คบ
ซื้อผักเนี่ยซื้อผัก
ได้อย่างกับผู้สาวซื้ออย่างกับผู้สาวไป
อันนี้เอ้ยอันนี้ทั้งแซ่บนี่ปลาเชื่อมนี่
ปลาลาดปลาลาด
ปลาเสื่อม
โอ้คือบอกปลาเสื่อม
เนี่ย
ปลากระเสียมปลากระแยงนี่แหม่ผมเคยปิ้งมันน่ะ
เออปลาอะไรก็ได้อันนี้ละโลนึง120,000
ปลาเสื่อม
ปลาเชื่อมนี่ทั้ง้
โอ
มันกระบโทปลาเสื่อมล่าเซฟ
เอาตัวใด
อันตัวนี้จักโลนี่
ฮะตัวอันนี้
เอานั่นแหละ
มา
ตัวหัก
เอานั่นแหละเอานั่นแหละ
สอง
อันนี้เท่าไหร่นี่เอาที่ก็ได้อันนี้เท่าไหร่นี่
แสนเศร้าอันนี้แสนเศร้า
คือพอได้ปลากระแยงไหมอยู่บ้านน่ะอันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้ แสนบ่
เราเอาไปสร้างเบื้องแล้วจึงค่อยเว้ากัน
เอาสั่งมา
เอา
สั่งไหมกินบ่เป็น
ยัดใส่ปะใหญ่ กินโมเป็นเหมือนปะ ฮะ
ซื้อหลายๆ
เฮ็ดสุกกินได้เยอะกินได้
สีหยังเอาร้านต่อไปเป็นร้านขาย
มาโดนแล้ววะ
เนื้อ
น่าจะบุญช่วงเงือกพุ่นล่ะ
ว่าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่
เป็นเครื่องในฮะเครื่องใน
แล้วละเดี๋ยวจะปั่น
เนื้องูเนาะ
เกี่ยวข้าวตอนเช้าเนาะ
เนื้องูทั้งหมดเลยโอ้ซี่โครงโอ้เนื้อควายบ่
เนื้อควาย
เนี่ยงัวน้ำหูจักบ่งัวน้ำเนี่ย
อันนั้นก็งัวบ่อันนั้นก็ควายบ่เนื้อควายบ่
ฮะ หูจักงัวลอยน้ำบ่ลูกพี่
เด้ควายงามๆเลยนี่
ฮะ
อุ้ยแซ่บๆเลย
เอาอัน
ฮะ
ขายโลเท่าไหร่
130,000
130,000
200 บาท
เอาไปก้อยเฮ็ดอะไรเนี่ย
เอาไปข้างในเหรอ
เออปนเครื่องในก็ได้
เอาปนกันเลย เอาไปก้อยบ่
เอาหน้าไหนเอาโลนึงบ่
เป็น
เอาโลนึง
เอาหัน
เนื้อควายบ่นี่
สิ้นดาดมาได้เปิดวะ
เศร้าแล้วให้เขาเจ้าเฮ็ดแล้ว
ควาย
มาขายเจ้าเสาท่อแล้ว
เฮ้ย ขายที่
อ๋อ
เฮ็ดบ่ได้เมื่อย
อันนี้เนี่ยงัวน้ำ โอ้จะควายเนาะ
สิ้นอะไรเอ้ย
สี
เอาสิ้นควายกับเดี๋ยวนี้ที่พี่บ่าว
เดี๋ยวนี้ก็สินซอยนะ
เอา สีซอยจุเนื้อควาย บ่
บ่กินว่าเป็นต้องสุก
อันเนื้อควายได้นี่แม่นบ่
แม่น่ะ
ต้องสุกอย่างเดียว
โลสองโอเคเบ้า
ลาบจิ้นควาย
ลาบชิ้นควายแล้วแซ่บเลย
ก็ให้มันซ้ำโลหั่นแหละ
เอาโลสองนี่นะเด้
ถ้ายังให้แซ่บก็ลาบใส่มะแข่นนะโอ้สุดยอด
แม่นเอามาแค่ใส่
เอามะแข่นใส่แซ่บ
ฟังแค่นบ่
มะแข่นใส่มันจะดับกลิ่นได้เลยแล้วมันก็ ยังแซ่บเลย
เฮียกเอาบ่
เอา
เอาคนละเพื่อนนี่บ่ได้แถมมา
อันนี้เป็นเนื้อหมูฮะ
นี่พีป่ะ
เนื้อหมู ตลาดพลเจริญนะฮะโอ้เครื่องในตัวนี้โอ้ยหนัง หนังเอาไปเผาไฟ
เอาอันนี้
เอาละฮะเดี๋ยวเราได้เมนูมื้อนี้ไปเฮ็ดกับข้าวกินอยู่ที่บ้านน้องปิ่นนะฮะ
178,000
เนื้อควาย1 กิโล
จะมาในน้ำปิ้งเราจะเห็น
ฮะ
อยากกินปิ้งปลา
อันนั้นปิงโอ้พอแล้วซับนี่ก็เหลือๆแล้ว
ปลาเสียมนี่
เจ็ดบ่
178,000
อีก8,000มีปะ
มีปลา
ได้มา180,000แล้วได้นี่นะทอดทอด
โอเคโอเค
อ๋อ
ล่วงบ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับทำความเคารพ
ว้ายยิง FC อีกแล้ว เอามื้อนี้เฮามาฮอดที่ ครัวในตำนานของเขยลาวนะครับนี่ครัวในตำนานของเขยลาวมื้อนี้เฮามีเมนูเด็ดก็คือเนื้อควายนะครับซี้นควายมื้อนี้ได้เชฟจากพ่อเฒ่าเขยลาวนะฮะ พอสีเอสใส่มะแข่นนะเพาะ ลาบใส่มะแข่นมันแซ่บเป็นบ่ แต่เคยกินอยู่เด้แซ่บไปพอย
แซ่บอยู่
เคยกินอยู่ลาบใส่มะแข่นมันจะ นัวๆได้อย่างน้อยอันนี้คือซี้นควายที่เราได้มาจากตลาดเมื่อกี้นี้โลหนึ่ง170,000นะฮะ
170,000
170,000ผู้ได้พอย170,000มันได้ขี้เพี้ยอย่างมานำ ทั้ง
มาแบ่งก่อน
ก้อยนี่ก็คือดิบอ่ะดิบน้ำซุกน้ำเนาะแซ่บเด้ก้อยควายแบบ โอ้เนื้อควายนี่มันจะ บ่มีไขมัน บ่มีไขมันมีอยู่แต่บ่ค่อยหลาย ปะครัวในตำนาน เอาเริ่มปรุงเลยบัดนี้ลุไข่ไข่ลุฮะ
เอาสิใส่เอาสิเอ็มตุ๊กใจหน่อยก็
ตุ๊กแกน้อยเจาะเลยบ่
กุไก่กุไก่
เอากุ๊กไก่
ไก่น้อยก็
กุ๊กไก่น้อยเกาะ
เราจะกินอันนี้บ่
บ่เป็นเท่าว่า
ไข่ลุไข่ลุลุไข่ไข่ลุ
เดี๋ยวพ่ออาจารย์ใส่ให้พ่ออาจารย์ใส่ให้กัน
ฮ่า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 
นั่นน่ะเอา เคาะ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 อุ่นน่ะโอ้ยหุ่นจังเคาะ
พูดอ่ะ
เคาะจังซั่นแหละ
เดี๋ยวมาพัดแกให้
อันนี้คือเอิ้นว่าไข่ลุลุไข่ลุลุไข่ลุ
ไปให้เท้าแกให้ไปสับไป
ไปกินข้างนอกไป
ให้เท้าแกให้เบิ่งดู
เอา
เฮ็ดเป็นบ่
เดี๋ยว เอาปลาไปล้างแล้วก็
เยี่ยม
เอือบ
เยี่ยม
เอือบอยู่บ่ยางโลด
อยาก อยากกินเบิ้ง
ก็เอือบเอือบใส่
ปิ้งปลาเสื่อมเด้
คือพ่อตะกี้ที่เบา
ปลาเสื่อมมันต้องต้มสดน้ำแล้วเนาะ
บ่แม่นปลาเสียมปลากระแยงบ้านผมตะกี้เนาะ
เพิ่นจะ บ่
ผมเป็นเด็กน้อยเนาะผู้เฒ่าเขาเจ้า ตึกได้เขาจะโยนขึ้นมาผมก็จี้เสียบ
เนี่ย
อ๋อเป็นน้ำลูก
เอาเฮ็ดสูตรเล็กน้อยด้วยสั่น
เอาเอสูตรอีกน้อยเอาไปเอือบน้ำเทใส่แล้วก็เอือบ
มาสิไปกิน
แล้วเข้าใจเข้าใจ
ดีนะ
เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งพี่ฮะมาเบิ่ง
ครับ
ชิ้นควายนะครับ
ใช่ด้วย
ขนมอันลูกอมน้ำพอเด้อ
จุกใจ
ไม่ได้ซื้อมาฝากเนาะ
ชิ้นควายนี้ กินมันจะบ่คือกับกินเนื้อ
เอา
กินหลายแล้วลูก
งัวเด้
อีนัง
กิน บ่คือเนื้องัว
ตัวไข่เลย
แล้วก็เนื้อก็จะแน่นกว่าเหนียวกว่าเนื้องัว
ก็เขาต้องปอกเลย
นะถ้าคนบ่มักกินควายนี่
เฮ็ดอะไร
ก็คือบ่มักอ่ะ <laughs> เพราะว่ากินควายกับกินงัวบ่คือกันกินงัวมันก็ยัง
อะไรครับแม่ เฮ้ยให้แม่
นี่แม่
บ่ชุนปานใดบ่ซาบปานใดแต่กินควายนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ
ใครยังใครยัง
ไม่เท้า
ออกแบบขี้ตมขี้ตมเล็กน้อย
ใครยัง
แต่มันก็แซ่บฮะแซ่บ
ซื้อดีไปให้ไม่เท่าซื้อ
เอาวันนี้เราจะ
อันที่ปิ้งปลาครับแม่เห็นอะไร
ก้อยนะครับเราจะก้อย
ซื้อปลามาปิ้งครับ
ซีนควายนะฮะจิ้มแจ่วขี้เพี้ย
ปลาเสียม
พูดนะ เดี๋ยวให้แม่ของน้องปิ่นนะครับดังไฟอยู่ตอนนี้ที่ครัวในตำนานเคยลาว
บ่ทุบบ่ทุบบ่ทุบพอแล้วพอแล้ว คนในตำนานครับ
ในตำนานครับอันนี้เคยลาวครับเลี้ยงลูกอยู่ฮะนี่ ป้อนลูกอยู่
ก่อนไข่ครับ
ป้อนไข่
เอาไปกินนูนาก็
กินอยู่นาป๊อก
กินอยู่นาก็
กินอยู่นาก็
หน้าใส่ด้วยเนี่ยหน้าใส่
เว้าเก่งแท้
เมื่อยนะสำเนียงเป็นเมื่อยแล้ว
หน้าใส่ เป็นเมื่อยแล้ววะ
เว้าเก่งแท้สบายดีเร็ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นยังนี่อันนี้เป็นยัง
น้องอะไรเนี่ยน้อง
อัน
น้อง
อะไร
นี้เป็นยัง
TL
น้อง TL
อันนี้เป็นยังนี่
เปิดเทอมเมื่อไหร่วันที่1นี่เหรอ
อันนี้ยังสำเนียงเป๊ะนี่
อันนี้เมยเห็นปะ
เว้าภาษาเมื่อยกับแขกเนี่ย
โอ้ลูกพี่ ลูกพี่ทำความเคารพ ว้ายิ่ง FC ละ
แม่เฮา
โลนึงนี่ยังหลายเลยนะฮะหลายเลย
ครับ
เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งเด็ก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  SUS กินโอ้ยทั้งหมดทำความเคารพ
เห็นบอลนี่มันใหม่
โอ้เละเละโอ้ลูกเอ้ยโอ้ยเละคีบทานลูกอันนั้นน่ะ โอ้ยบ่เป็นหยังดอกป่าพ่อเอ๋แย่ดอก
เอา ไป
เอาที่แอล เอามื้อนี้เมนูมื้อนี้เฮาให้เด็กน้อยปิ้งป่าผู้ด่าเอาเลยคีบทานคีบ
เที่ยว
ยังบอก
เที่ยวบ่พริกดูลูกมันมุนมันมุน
ทีแอลไม่ต้องพริก ไม่พริกโอ้ตายแล้วตายแล้วป้าตายแล้วตายแล้ว
มึงไปคั่วไม่ได้กิน
ไม่ได้กินแล้ว
ไปรอด
เอาให้เด็กน้อยโอ้ยไว้ของเล่นนี่ลูกเอ้ยที่ไงมาหน้ามาเบิ้งเดี๋ยวนี้มากับพูดอะเบิ้งนี่
วัน
เด็กคีบทาน
เบิ่งเลยเห็นให้เบิ่งเลยเห็นให้ไหม เอาละ
มันพริก
เล็กโอ้พูดอะอึ๊บว้ายตีลังกาพ่อปานกังฟู
พอแล้วพอแล้ว
แพนด้า กังฟูแพนด้าว้าจ้าจ้าสวา
ปลาไว้แล้ว ปลาไว้ปลาไว้
จ้าจั่ว
พอแล้วพอแล้วบอกวันสุกร์
โอ้
วัน ปลาไว้ก่อน
แต่ยังไงก็ต้องกินแหละ
วัน
จะกินฝีมือหลานมาเนี่ย
วัน
นะ
วัน
เอาจะกินฝีมือหลาน
วัน มาหาอะไรอีกมานี่มาอีมีฮอน
เออให้มันอ้วนตั้งแต่
บ่มันสิมุน
ปิ้งป่าอยู่โอ้ยหลานปิ้งป่าเอาเก็บเก็บเออเล็กเล็กปิ้งมันน่ะ
บ่เอา
มันน่ะ
มาอยู่นี่แล้ว บ่เห็ดบ่เห็ดบ่เห็ด
เอามื้อนี้เฮาน่าจะได้กินป่าอยู่แล้วเนาะ เมื่อกี้ให้หลานๆมาปิ้งให้กิน โอ้ยคือสิบ่ได้กินดอกมื้อนี้
บอกลามานั่งพี่แล้ว
เอาปลากินเบ็ดแบบดา
ฮะอีหยังก็
เบ็ดไหล
ฮะ
แบบดา
ฮะ
ปลากินเบ็ดไหล
ปลากินหยังก็
ปลากินเบ็ดแบบดา
ปลากินเบ็ด
ลา
ใส่ละเบ็ดอยู่ใส่ ไปเอาโอ้เบาอะไรได้ไปเอาเบ็ดเลยบัดนี้ <laughs> ยอมเลย
มาครับ
สวัสดีครับ ผมเคยเล่าครับ
ครับ
มื้อนี้
พี่น้องเขาลงพัน
มื้อนี้พาพี่น้องกิน ก้อย
ลาบ
ควาย
โอ้วัน
ลาบควาย
อยู่ทะเลด้วยนะครับวันนี้วันอยู่ทะเลด้วยครับ
เออลาบควาย
นี่ครัวในตำนานนี่
ลาบควายเอาอยู่ในครัวตำนานเคยลาวโอ้ร้องเพลงให้ฟังนะ
ฝีมือพ่อเฒ่า
จาก เมืองปากสันมุ่งหน้าปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง ต้องให้อาจารย์พูดนะ เออเพลงนี้ติดปากกันเลย
ลองอะไร
อันนี้คือเชฟครับ สบายดีพอสบายดีสบายดีโคตรแซ่บเลยอ่ะพอเอสลาบหวยใส่มะแขวน สุดยอดเลย รสชาติแบบ มันเดาลิ้นน่ะรู้จักคำเดาวะเดาลิ้นน่ะรู้จักปะ บอมันเดาลิ้น โอ้ยเพื่อนนี่เนี่ยนะโอ้ยเดาลิ้นมันเดาลิ้นมันจะกระดึบกระดึบอยู่ในลิ้นเฮาแล้วมันก็จะเอสเฮลิ้นเฮามันซ่าไปเลยนี่คือมะแข่นนะรสชาติของมะแข่น มะแข่นกับมาลากอ่ะอันเดียวกันนั่นแหละ พริกเสฉวนเขินพริกเสฉวน เอาละพี่น้องครับมากินน้ำกันครับมื้อนี้มีกอยนะฮะมีกอย ขวายนะครับ แล้วก็ซอยจุขวายทั้งพุ่นครับซอยจุเอ๊ะซิมซอยจุให้เบิ่งดู อันนี้คือซอยจุนะ ซอยจุซีนขวาโอ้กินตับเลยวะ
โอ้
โอ้มากินตับเนาะอ้าวโอ้โหสุดยอดเลย นะก็ขอบคุณเชฟนะฮะมื้อนี้ที่เอ็ดเมนูเด็ดๆให้เฮาได้กินนะครับพอเท่าเขยลาวนะครับแล้วก็เขยลาวครับเขยลาวคนเก่าคนเดิม
หวานช่วย
จำกันครับ
มากินข้าวด้วยกันครับที่
ผมก็เคยเล่ากัน
อย่าดอกอย่าเป็นดอก
ไม่อยากเป็นเครื่อง
<laughs> เอาละฮะเอาโอเคครับมากินน้ำกันครับกินเสร็จแล้วก็เฮาก็ฮะเอียงก็
เนาะ
เจ้าเป็นเคยเล่าอ่ะ
ครับ
ครับ
เป็นนะครับ
เอาเดี๋ยวซิมให้เบิ่งครับ
ว่าสิเป็นเคยเล่าก็ต้อง
เป็นยังเขาไม่อยากให้เป็นเคยเล่าอ่ะ
ซึมซับวิธีละ
เนี่ย
แซ่บครับของพ่อเฒ่ารสชาติเด็ดโคตรเลย
ถามประเด็นแล้วกัน
ชิ้นควายนะครับ
เป็นยังเขาไม่อยากให้เป็นเคยเล่าไง
อะไรครับ
เป็นเราบอกเคยเล่านะเป็นเรา
แย่งกัน
เอาคนละคนอยู่
<laughs> เบายอกเบายอก
<laughs>
ผู้ใดที่เป็นโน่สองเนาะ
เอ๊ะ น้ำมันน้ำ
โน่สองกับโน่สามเนี่ย
น้ำมันน้ำ
เนาะ
ไปครับเดินทางกลับสู่ประเทศไทยนะครับ ด้านหน้านี้คือภูเขา อยู่บริเวณเลียบแม่น้ำปากกระดิ่งนะ ฝั่งทางพุ้นน่าจะเป็นประเทศไทยนะครับอำเภอบุงครา น่าจะบุงคราเนาะ กำลังเดินทางกลับบนถนนหมายเลข13นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วเฮาน่าจะไปขึ้นเรือทันอยู่นะฮะ ภูเขามีแต่ป่าไม้ทั้งหมดเลยอันนี้เป็น น่าจะเป็นเขตป่าสงวนนะเขตป่าสงวน ลุ่มแม่น้ำปากกระดิ่ง ป่าไม้ย่างต้นใหญ่เลยครับป่าไม้นี่เขียวชอุ่ม ต้นไม้ต้นใหญ่
นางฟ้าเอ๋ย
ๆเอา นี่คือทางที่เราออกมาจาก ป่าจากเขานะฮะ
นางฟ้าเราที่
บ้านปากบาก แต่เฮาจะแล่นไปปากกระดิ่งเอ้ยแล่นไปปากกระดิ่งกับปากสั้นนะ เมืองปากกระดิ่ง
กับเพื่อน
ฮูกาฮูกาฮอดแล้วนะฮะเฮามาฮอดด้านแล้วนะขอบคุณเจ้าของรถคันนี้มากเลยที่เฮาให้เฮาพาไป adventure กับทีมงานบ้านนากัน
ครับ
เฮาก็จะเดินทางกลับเนาะ
ครับกลับบ้าน
กลับแล้วเนาะ
กลับละ
อ๋อ
กะขอบคุณหลายๆไอ้เคน
ขอบใจขอบใจอะไรขอบใจอะไร
คุณไอ้เคนหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ กะให้รถยืมเนาะตั้งว่าลายมือ <laughs> นี่แหละไอ้เคนนะ
หมอให้ซอกให้เศร้าไปแต่ละหมอให้เศร้ายางมาแล้วมายาวรถ
นุ่ มปากสั้นนะฮะนุ่มปากสั้น
มาแล้วเมาเลยบ่ได้ให้ซอกให้เศร้าอยู่ใช่ก็
โดย เจ้า เอาวันนี้ไปได้เคนได้บัดนี้
อ้าวขอบใจอะไร
เอาโชคดีเด้อเอา
อ้าว
ลำลาไอ้เคนก่อนลำลาไอ้เคนก่อนเอาลำลาไอ้เคนเอา
เมื่อใดมาอีกเมื่อใดมาอีกเมื่อใดมาอีก
ลำลาไอ้เคน เดี๋ยว
เดี๋ยวเที่ยวหน้า
ครับผม
เบื้องแผ่นก่อน
แผน
เบื้องแผ่นก่อน
กันเนาะ
ถ้ามาเดี๋ยวโทรหา
เกี่ยว
โอเคไปบัดนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเอกสารก่อนนะฮะ
นี่บ่ที่เพิ่นเอิ้นว่าสายแนน อยู่คนละแดน ยังได้มาเป็นแฟนกัน พี่เป็นหนุ่มไทย ข้ามฟากจากเมืองบึงกาฬ หอบใจสงสาร ขึ้นทางปากสันธานี ออกจากปากสันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง บนรถสองแถวโสภี จึงเกิดตำนานฮักสองแผ่นดินทันที ผ่านมาหลายปี ฮักเขาบ่เคยห่างกัน บ้านโพนเจริญ คือฮังฮักเขาสองคน ผ่านกี่แดดฝน กี่หนาวบนทางสร้างฝัน กอดกันร้องไห้ หลายคราวยังสู้กัดฟัน หยัดยืนข้างกัน แม้วันเหนื่อยยากปางตาย